ที่จะพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ลืมไปศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยานะคะออกมาพูดถึงสายพันธุ์โควิด -19 ให้เรารับรู้ว่าสายพันธุ์โควิดมันมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขานะ เดี๋ยวหมอยงหายไปไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีแต่ข่าวในโซเชียลด่าไม่หยุด โซเชียลฟาดไม่หยุดด่าไม่ยั้ง โจมตีรัฐบาลแฮชแท็กทหารอียิปต์แฮชแท็กโควิด -19 พุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วแฮชแท็กกองทัพอากาศอย่าตีเนียนพุ่งขึ้นมาอีกแล้วในเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะเมื่อวานนี้นะ กลายเป็นว่าเรื่องโควิด -19 บ้านเราถูกยกระดับขึ้นมาอีกแล้วเมื่อวานนี้โซยสังเกตคนสวมหน้ากากอนามัยกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะหลังจากที่วิถีชุมชนกาดตกไปพักหนึ่งเมื่อวานนี้พอข่าวออกสวมหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากผ้ากันมากขึ้นแล้วนะคะเมื่อวานนี้เห็นได้ชัดเลยจากข่าวที่เกิดขึ้น ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ คุณหมอยงหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า เรื่องของไวรัสโควิดนะมันเริ่มมาจากอู่ฮั่นเมืองจีน สายพันธุ์ไวรัสโควิดที่เมืองจีนเขาเรียกว่าสายพันธุ์ L สายพันธุ์ไวรัสโควิด -19 ที่เมืองจีนเรียกว่าสายพันธุ์ L นะคะสายพันธุ์ L มีสายพันธุ์ L แล้วก็สายพันธุ์ S โดยประเทศไทยเนี่ย ได้รับสายพันธุ์ S และก็สายพันธุ์ L มาจากเมืองจีน ประเทศไทยติดเชื้อโควิดมาจากคนเมืองจีนก็คือสายพันธุ์ L แล้วก็สายพันธุ์ S เมืองจีนมีสายพันธุ์ L กับสายพันธุ์ S นะคะค่ะ ทีนี้ สายพันธุ์ L เนี่ยค่อนข้างแพร่กระจายได้ง่าย นอกเมืองจีน สายพันธุ์ L แพร่กระจายได้ง่ายนอกเมืองจีนแต่สายพันธุ์ที่ระบาดในไทยส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ S ไม่ใช่สายพันธุ์ L แม้ว่าสายพันธุ์โควิดบ้านเรารับมาจากจีนทั้งสายพันธุ์ S กับสายพันธุ์ L แต่ว่าบ้านเรากลับเป็นสายพันธุ์ S มากกว่าสายพันธุ์ L นี่คือชื่อของสายพันธุ์โควิด เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีสายพันธุ์โควิดเป็นสายพันธุ์ S ค่อนข้างมาก ทีนี้สายพันธุ์ S มีการแตกตัวออกมาเป็นสายพันธุ์ T สายพันธุ์ S แตกตัวเป็นสายพันธุ์ T ดังนั้นสายพันธุ์ T ก็คือลูกของสายพันธุ์ S นะคะเอาเรามองโควิดเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงสิเวลาเพาะพันธุ์เนี่ยบริสายพันธุ์เนี่ยมันมีสายพันธุ์ต่างๆอ่ะ ง่ายๆเมื่อกี้บอกว่าอะไรเมืองจีนมีโควิดสายพันธุ์ L แล้วก็สายพันธุ์ S ประเทศไทยติดเชื้อโควิดมาจากเมืองจีนดังนั้นประเทศไทยมีสายพันธุ์ L กับสายพันธุ์ S ที่เป็นโควิดอยู่ในบ้านเราแต่ว่าบ้านเรามีเชื้อโควิดสายพันธุ์ S มากกว่าสายพันธุ์ L นะคะประเทศไทยมีเชื้อโควิดสายพันธุ์ S มากกว่าสายพันธุ์ L แล้วสายพันธุ์ S ในบ้านเราไปแตกลูกออกมาเป็นสายพันธุ์ T เป็นสายพันธุ์ T เพราะฉะนั้น บ้านเราก็จะเป็นสายพันธุ์ T นะคะ ส่วนสายพันธุ์ L ส่วนใหญ่ไประบาดอยู่แถวยุโรปนู่น สายพันธุ์ L ของเมืองจีนไประบาดอยู่แถวยุโรปซะส่วนใหญ่ แล้วสายพันธุ์ L ที่ยุโรปก็แตกลูกเป็นสายพันธุ์ G แล้วก็สายพันธุ์ V โอ้โห สายพันธุ์ L ที่ยุโรปเนี่ย ติดเชื้อมาจากเมืองจีนเนี่ยสายพันธุ์ L สายพันธุ์ L ที่ยุโรปไปแตกลูกเป็นสายพันธุ์ G แล้วก็สายพันธุ์ V สายพันธุ์ G สายพันธุ์ G มันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของมันเป็นสายพันธุ์ GH แล้วก็สายพันธุ์ GR ที่ยุโรปเนี่ยสายพันธุ์ G เนี่ยแตกเป็นสายพันธุ์ GH แล้วก็สายพันธุ์ GR นะคะซึ่งสายพันธุ์ G นี้เป็นเชื้อไวรัสโควิดที่ส่วนใหญ่เชื้ออยู่ที่ลำคอค่อนข้างเยอะ แพร่กระจายสู่ผู้อื่นค่อนข้างง่ายกว่าสายพันธุ์อื่น สายพันธุ์ G นี้ โรคไม่ค่อยรุนแรงแต่ว่าแพร่กระจายง่ายนะคะและสายพันธุ์ G ค่อนข้างแพร่กระจายไปทั่วโลกณเวลานี้นั่นแหละค่ะเท่ากับว่าสายพันธุ์ G ก็คือสายพันธุ์ไวรัสโควิดสายพันธุ์ต่างประเทศที่กำลังติดเชื้อระห่ำแตกอยู่ที่เมืองนอกยุโรปอเมริกาประมาณแบบนั้นนั่นคือสายพันธุ์ G นะคะส่วนบ้านเรายังคงเป็นสายพันธุ์ S ซะส่วนใหญ่ ทีนี้คนไทยกลับมาจากเมืองนอกหมอยงบอกว่าคนไทยมาจากเมืองนอกแล้วเอาเชื้อโควิดเข้ามาเชื้อโควิดของคนไทยที่มาจากเมืองนอกคือสายพันธุ์ G คือสายพันธุ์ G ดังนั้นสายพันธุ์ G ที่มาจากเมืองนอกเป็นสายพันธุ์ที่แพร่เชื้อโควิดได้ง่ายเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่เชื้อมันจะอยู่ที่คออยู่ที่คอเวลาพูดไอกับแอมไอหรือพูดแล้วมันก็ติดเชื้อแล้วเนี่ย สายพันธุ์ G ของโควิด -19 เนี่ยติดเชื้อง่ายกว่าสายพันธุ์ S ในบ้านเราดังนั้น สรุปแล้วหมอยงบอกว่าคนไทยที่ติดเชื้อโควิดจากเมืองนอกมาบ้านเรามีโอกาสแพร่เชื้อโควิดง่ายกว่าคนไทยที่ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเอง พอเข้าใจไหมงงป่ะเนี่ยไม่น่างงนะสรุปแล้วนะเอาง่ายๆประเทศไทยมีเชื้อโควิดสายพันธุ์ S มากที่สุด นะแม้ว่าจะมีตัวลูกเป็นสายพันธุ์ T ก็ตามแต่ว่าเชื้อตัวลูกสายพันธุ์ T เนี่ยน่าจะไม่เหลือละยังคงเป็นสายพันธุ์ S อยู่แต่ทีนี้บ้านเราเนี่ยตรวจแล้วไม่มีคนไทยติดเชื้อโควิดเท่ากับว่าบ้านเราคุมสายพันธุ์ S ได้แล้วแต่ทีนี้คนไทยมาจากเมืองนอกคือโควิดสายพันธุ์ G โควิดสายพันธุ์ G มันแตกมาจากสายพันธุ์ L ของเมืองจีนที่ไปติดคนในยุโรปและสายพันธุ์ L มันแตกเป็น G G ก็แตกเป็น GH เป็น GH กับ GR ใช่ไหม GH กับ GR ไม่ว่าอย่างไรมันคือสายพันธุ์ G ที่มันจะแพร่ระบาดสู่คนได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ S ของบ้านเรา เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคนไทยที่มาจากเมืองนอกติดเชื้อโควิด โอกาสที่แพร่เชื้อในบ้านเราถ้าไม่ควบคุมไม่กักตัวมันมีโอกาสแพร่เชื้อได้ง่ายนะคะก็อธิบายให้เห็นภาพตามนี้มันต้องวาดเป็นผังต้นไม้อะ เนี่ยนะสายพันธุ์ S สายพันธุ์ L มาประเทศไทยเป็นสายพันธุ์ S แตกเป็นลูกสายพันธุ์ T นะสายพันธุ์ L ไปยุโรปแตกเป็นสายพันธุ์ G G แตกเป็น GH GR GH GR มาแพร่ทั่วอเมริกาทั่วยุโรปอะไรอย่างนี้นะคะค่ะก็ตามนี้เท่ากับว่าไวรัสโควิดมันมีสายพันธุ์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ย้ำว่าสายพันธุ์ของคนไทยที่ติดเชื้อโควิดจากเมืองนอกมีโอกาสแพร่เร็วมากถ้าเราไม่ควบคุมไม่กักกันมันจึงเป็นสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์พูดว่ามันเสี่ยง บุคลากรทางการแพทย์ถึงได้พยายามย้ำว่ามันเสี่ยงเพราะว่าเชื้อโควิดจากเมืองนอกเมื่อมาสู่ที่บ้านเรามันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อง่ายกว่าเชื้อโควิดในบ้านเราเองแต่ว่าเชื้อโควิดในบ้านเราเองเราคุมได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องบล็อกเอาไว้ที่มาจากเมืองนอกต้องบล็อกไว้ให้ได้มากถึงมากที่สุดนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลของศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุเอาไว้ตามนี้นะจ๊ะคุณผู้ฟัง